เช้านี้ที่อุทัยนะคะ ท้องฟ้าเริ่มสว่างเริ่มสดใสนะคะ นกก็ร้องเจ้ยแจ้ว มาแอบมองนกเล็กๆกันค่ะ เช้าขึ้นมาย่าก็เริ่มทำงานแล้วนะคะทุกคน วันนี้คงจะแดดแรงนะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตก ตกมาเยอะอยู่ค่ะ บรรยากาศยามเช้านะ เช้าเช้าก็รู้สึกดีนะคะ ที่มันผ่านไปอีกวันเนาะชีวิตมันก็เป็นแบบนี้ มีขึ้นและมีลง ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้ย่ามานะคะ ย่าก็จะพยายามวิ่งไปหาทุกๆคนนะคะ พยายามที่จะไปให้กำลังใจทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าหรือว่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามาทำ YouTube นะคะ ย่าอยู่ตรงนี้รู้สึกอบอุ่น รู้สึกว่าเรามีเพื่อน เรามีคนที่คอยปลอบใจนะคะ หลายๆเรื่องหลายๆราวที่มันไม่สมหวังดั่งใจเราคิดเนาะ เราก็อยากลืมมัน ก็เลยแอบมาหลบอยู่ตรงมุมนี้นะคะ มุมของ YouTube เนี่ยมันเป็นมุมที่ปลอดภัยสำหรับย่านะคะ เพราะชีวิตจริงๆแล้วมันไม่สวยเหมือนกับนิยายที่เขาวาดเขาเขียนไว้เนาะ มันไม่เหมือนเลยค่ะ ย่าเลยอยากหลบมาอยู่ตรงนี้นะคะ มันไม่มีความวุ่นวายใดๆ นกก็เริ่มออกบินไปหากินแล้วนะคะ พระอาทิตย์ก็เริ่มแสงแรงขึ้นแรงขึ้นนะคะ ดูอย่างนี้นะคะ ดูในจอยังมืดอยู่นะคะทุกคน แต่จริงๆแล้ว วันนี้อาทิตย์คงจะร้อนมากนะคะ เริ่มแสงแรงขึ้น ย่าแอบส่องนกค่ะ มาดูกันความน่ารักของเขาเนาะ ย่าไม่ได้ขยายนะคะ น่าจะเห็นอยู่เนาะ โอเคค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ย่าก็จะจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวว่างๆแล้วย่าจะมาอัปโหลดวิดีโอที่ย่าทำกับข้าวเอาไว้ให้ดูนะคะ เพราะว่าแอปตัดต่อน่ะย่าลบไปเพราะว่ามันมีโฆษณาเข้ามาเยอะแยะเลยค่ะ ย่าก็เลยลบไปก่อน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ สวัสดีนะคะ